จับอยู่
อันนี้
นั่งล่างหนาเด้อ
เอาชูสองนิ้วด้วยเดียมเดียม
ชื่อสังเดียวแล้วนั่งจับอยู่บ่เป็นหยังหรอก สูง
สูงสูงเย่ อันนี้วันนี้ที่6 เมษายน 2559
เจ๊เอากระร้อน
ณ หนอง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องหลุม
หนองหยังเกาะ
น้องหลุม
หนองหลุมโนนซิตี้ บ้านโนนซิตี้
มันบ่
เจ๊มันลึกเด้มึงเฮ็ดไปเล่นไปเด้ อันน้อยอยู่ไสคือบ่เอาอันน้อย
อันน้อยเยอะแน่เพื่อนน่ะนั่นอยู่
กะสั่นมึงกัน อันเอาน้ำใส่จักหน่อยให้เขาหนึ่ง
เอาน้ำใส่น่ะเอาอันใหญ่เอาน้ำใส่ก็ได้
จ้าจ้าจ้า
ลึกคือหยังนะสูไปบ่ได้ดอกลึกคัก
ที่เล่นได้แต่น้ำหนีก็ไปเก็บมัน
อันหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนั่นคุ้มครองเท่าชีวิตเด้อน่ะ
ไปไปมันไป
กับอัน
เอาบีบบีบภาพ
หมีอ้วน
หัวมันบีบให้มันดังบีบหัวมันนี่
มันบ่ดังแล้วขี้มา
มันดังข้างหลังพ่น
กำลังใส่
มันไม่เอียงหรอกเอ้ยเอ้ย
เอาใส่น้ำเด้อ
อะไรเอาลองอะไรเอาลอง
เอาจีนเอาจีนไทยเอา
เอาตีนไพ่เอาตีนตีหน้าพ่อไปมาเด้อเอาตีนตีหน้าพ่อตีนตีหน้าพ่อไปเอาตีนเอาตีนตีหน้าจะเท่าไหร่ลงละ ไปมาเด้
ไปไป
ไป
ไป
ไปจะ